ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับนายชาทิพย์รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานประชุมและเตรียมความพร้อม เปลี่ยนแปลงจุดดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำฝายชั่วคราวในเขตพื้นที่อุทยานทั้งสี่แห่งได้แก่เขตอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานเขตอุทยานแห่งชาติเขาสนามเพรียงและเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในช่วงเข้าสู่ฤดูฝนต่อไป
จังหวัดพิจิตรค่ะพันเอกกฤษดาปานทับทิมรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรประชุมเตรียมจัดกิจกรรมประกวดสุนทรพจน์เยาวชนรักสถาบันและการประกวดคลิปวิดีโอเยาวชนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่นำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตและความตั้งใจอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการทรงงานเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ที่จังหวัดพิจิตรนางชุลีอัศวพิชยนต์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรออกหน่วยรับบริจาคโลหิตณหอประชุมจังหวัดพิจิตรเพื่อสำรองโลหิตไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนการบริจาคโลหิตจะทำให้ไขกระดูกผลิตเม็ดโลหิตใหม่ขึ้นมาแทนระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นส่งผลให้สุขภาพแข็งแรงครั้งนี้ได้โลหิตทั้งสิ้นจำนวนแปดสิบสองยูนิตคิดเป็น สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ซีซี
ปิดท้ายที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบึงไม้หมู่ที่สี่ตำบลด่านแม่คำมันอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจิตอาสากว่า หนึ่งพัน คนและคณะสงฆ์จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมทำความดีด้วยหัวใจตามโครงการ Kick Off ปลูกไม้ยืนต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้นเพิ่มพื้นที่สีเขียวกิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวนี้นะคะช่วยแก้ปัญหาโลกร้อนจังหวัดอุตรดิตถ์เนื่องในวันพืชมงคลและวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ